สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักข่าว S.U.N ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ตอกแตกธริยานาถศิลป์ค่ะ
พิมพ์ชิตามินคำพอค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะน้องพิมพ์
ตอนนี้นะคะที่งานในมหาวิทยาลัยของเราตอนนี้มีงานสุดอลังการอยู่งานหนึ่งค่ะ ชื่องานว่า Pocahontas the Fusion Ballet 2015 ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับงานนี้นะคะ เป็นงานแบบโปรเจกต์จบของเพื่อนๆเอกนาฏยศิลป์ตะวันตกค่ะ หรือแบบเป็นบัลเล่ต์นั่นเอง เป็นการแสดงบัลเล่ต์นั่นเองนะคะ วันนี้บอกเลยว่างานแบบเวอร์มาก
อลังการมาก
ใช่ เราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลย
Your heart. Umba, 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 umba. Umba, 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 umba.
รับบทเป็น Pocahontas ค่ะ เป็นลูกสาวของหัวหน้าเผ่าอินเดียนแดงค่ะ
ครับรับบทเป็นเจมส์สมิธครับ อะไรจอห์นสมิธ
ค่ะรู้สึกไงคะที่ได้รับบทเป็น Pocahontas คะเรื่องนี้
ก็ รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าได้เป็นนางเอกของเรื่องนี้เลย แล้วก็มันก็แบบว่าเหมือนกับว่าเราต้องพยายามเต้นให้เก่ง ต้องพยายามฝึกฝนตัวเอง แล้วก็ต้องทำการบ้านหนักกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคพี่ทอยรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้รับบทนี้ก็ เป็นบทที่ท้าทายครับที่ต้องทำท่าเทคนิคเยอะๆ แล้วก็ดำเนินเรื่องทั้งเรื่องก็สนุกดีครับ
คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะเต็กอยู่กับนักแสดงเรื่องนี้ทั้งสองคน อยากให้แนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรคะ
ชื่อนินิวครับ
นินิวครับนินิวครับ
ชื่อโฟร์ครับ
ชื่อโฟร์นะคะ อยากถามไปหนึ่งว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เป็นเรื่องของหญิงสาวชาวอินเดียแดงที่ชื่อโพคาคอนทัสนะครับที่ตกหลุมรักกับหนุ่มอังกฤษที่เดินทางมาที่ดินแดนของอินเดียแดงครับ
ก็คือพระเอกกับนางเอกของเรานั่นเองนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ เอาเป็นอะไรคะคุณนิว
มันเป็นสัญลักษณ์ของโชว์นี้ว่าต้อง เนี่ยอินเดียแดงนะ อะไรอย่างนี้
สำหรับการแสดง Pocahontas The Fusion Ballet เป็นการแสดงของเอกนาฏยศิลป์ตะวันตกค่ะ การแสดงนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยปีนี้ได้หยิบนวนิยายสุดคลาสสิกเรื่อง Pocahontas มาแสดงนั่นเอง การแสดงจัดขึ้นเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2558 ณ ห้องประชุมใหญ่คณะดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศภายในงานที่เราพาไปชมกันคิดว่าทุกคนน่าจะสนุกเหมือนกับที่เราสนุกนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ค่ะว่าเราสนุกกันมากเลยการแสดงแบบดีมากจริง
ดีมากงานอะไร
เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Your heart. Your heart.